สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับครัวบ้านๆบ้านท่งคือเก่าเหมือนเดิมแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิมาเห็นวัตถุดิบแล้วมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด ไก่ ต้มน้ำปลา แม่นบ่ เคยเฮ็ดเมนูนี้แล้วเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกมีไก่แล้วหนูก็มาตำพริกเนาะจ้าตอนตำก็ลืมทายเนาะจ้าก็สิมีพริกมีตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมเนาะจ้าตำตำตำ ละเอียดตามเฮามักเนาะจ้า ในพริกนี่หนูก็สิปรุงเนาะจ้าก็สิมีผงปรุงรสเนาะจ้าเกลือหนูใส่ลงไปแล้วเนาะจ้า แล้วก็ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าตำตำให้เข้ากันเนาะจ้าอันนี้เป็นส่วนที่เฮาสิยัดใส่ในโตไก่เนาะจ้า ต่อมาหนูก็สิหงายไก่ขึ้นเนาะจ้าบ่ต้องบูบี้มือหนูเนาะจ้าเนาะเฮ็ดกินในครัวเรือนผู้ใดเฮ็ดขายกะ หรือว่าจั่งใดกะใส่ถุงมือก็แล้วแต่เนาะจ้าหนูก็สิยัดพริกลงในโตไก่แบบนี้เลยเนาะจ้าเนาะ เฮีย ถึงสิ หล่นข้างๆนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะจ้ากะสิน้ำมันก็สิได้เผ็ดๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ยัดเข้าไปเลยเนาะจ้า ทางนอกหนูก็สิเพิ่มอีกเนาะจ้าผงปรุงรสเนาะจ้าเนาะ เกลือเนาะจ้า รสชาติก็สิเป็นเผ็ดๆเค็มๆเนาะจ้าไอ เฮ็ดแบบนี้หนูก็กินแต่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้าแม่หนูก็มักเฮ็ดให้กินแบบสิเป็นหนึ่งไก่เนาะจ้าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหนึ่งไก่ใส่หวดแซ่บๆเนาะจ้าแต่ว่าหนูเอามาอะแดปเนาะจ้า คันต้มมันก็สิเปื่อยง่ายเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเฮาซื้อไก่หยาบมาเนาะจ้า ต่อมาก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้าเนาะ แบบนี้เลยสูตรไผสูตรมันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า ต่อมาก็สิขยำใบมะกรูดใส่พร้อมเนาะจ้า แล้วก็เติมตะไคร้อีกนิดนึงเนาะจ้าแล้วหนูก็สิเติมน้ำเนาะจ้าบัดนี้ ต่อมาเราก็มาเติมน้ำลงไปเลยเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า ท่วมโตไก่หลายๆเลยเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะจ้าติดแก๊ส เนาะจ้าแล้วก็ปิดฝาได้เลยเนาะจ้าเนาะ จ้าปิดฝาเนาะจ้าต้มเดือดๆได้ที่เนาะจ้า เฮาก็สิพลิกไปพลิกมาเนาะจ้ากะว่ามันเปื่อยๆพู้นเนาะจ้า เฮาซื้อเป็นไก่หยาบมาเนาะจ้าเนาะ ต้มนานที่สุดเท่าที่เฮามักเนาะจ้า ถ้าเฮาอยากให้มันเผ็ดๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเฮาก็ เอาช้อนควัดควัดใต้ท้องไก่เนาะจ้าออกมา ไอ้พริกหรือว่าสมุนไพรที่อยู่ในท้องเนาะจ้าออกมาเป็นน้ำซุปนี่ก็สิแซ่บเนาะจ้าเนาะอืมรสชาติเผ็ดๆเค็มๆแบบสุดยอดเลยจ้า เฮาก็สิมาทำการปาดท้องเบิ่งเนาะจ้า ได้ที่ไปมีเลือดอยู่บ่เนาะจ้าเนาะ ถ้าคนที่แบบว่ากินเหนียวเหนียวได้แค่นี้หนูก็ว่าพอแล้วเนาะจ้า หนูต้มสองชั่วโมงแล้วเนาะจ้าที่เห็นนี่เนาะจ้าเติมน้ำสองเที่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะ ถ้าเค็มยังบ่พอหรืออีหยังยังบ่พอเราก็สามารถเติมได้เนาะจ้าหนูก็สิเติมน้ำปลาอีกจักน้อยหนึ่งเนาะจ้า จ้าต่อมาเราก็สินำมาเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยเนาะจ้า อืมสำหรับหนึ่งไก่ของเราเนาะจ้า หนึ่งไก่เพราะว่าไก่ต้มน้ำปลาของเราเนาะจ้า ไก่ต้มน้ำปลาแบบแซ่บๆเนาะจ้า เบิ่งติล่ะสีน้ำซุปข้นๆเนาะจ้า อันนี้ก็เอาไว้ซดต่างหากเนาะจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าสำหรับต้มไก่ต้มน้ำปลาของเรา น้ำซุปร้อนๆเนาะจ้า เผ็ดๆเค็มๆ น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะจ้า บอกได้คำเดียวเลยว่าสงกรานต์นี้ต้องจัดเนาะจ้าสำหรับเมนูนี้จ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า หมู่หลายๆนางสีกเนาะจ้า เป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็แซ่บเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอีหลีรอแล้วจ้า สวัสดีจ้า